เดินไปเที่ยวฝรั่งเศสมาเป็นไงบ้างคะ
อืม
ค่ะ ก็เป็นทริปพักผ่อนหลังจากทำงานมาเหนื่อยมากตั้งแต่ต้นปียันยันช่วงเมษาที่ผ่านมาก็เอาจริงเป็นทริปที่แบบก็ล็อกมาพอสมควรค่ะล็อกวันไว้เลย
ดูแต่ละ
อืม
อันดูแต่ละวันดู fitting ชุดมาแล้วทั้งนั้นเลย
ไม่เลยค่ะ เอาจริงอะทริปนี้ปล่อยชิลมากมากมากยันแบบ
อ่า
จนเป็นทริปที่ที่ค่อนข้างขี้เกียจที่สุดนะคะเอาจริงๆอืม
ค่ะ อืมมีไปที่ไหนมาบ้างคะทริปนี้
ก็ไปปารีสค่ะ แล้วก็มิลานแค่นั้นเองก็เป็นทริปที่ก็จัดเองกับเพื่อนๆ แล้วก็หาโรงแรมเองทำทุกอย่างเองแบบก็ชิลด้วยตัวเองทั้งหมดอืม
ช้อปปิ้งหนักเลย
<laughs> ประมาณนึงค่ะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราก็เหนื่อยมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออก็ทริปนี้ก็กะไปไปดูนั่นดูนี่หลักๆก็ชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วเนาะ
ถือว่าให้รางวัลตัวเอง
แววๆว่ามาเป็นเสียไปหลายล้าน
<laughs> ก็เยอะค่ะ
หลัก
อืม
หลักกี่ล้านพี่เอ่ย
โหอย่าพูดถึงมูลค่าเลยมันแบบ
อืม
มันก็สูงเอาจริงๆแล้วก็ตามที่ตามตามการเหนื่อยของเราจากที่ทำงานมาในรอบตั้งแต่พฤศจิกาค่ะยันมีนาก็แน่นมาตลอดโดยเฉพาะงานจ้างคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยอันนี้เราเราล็อกไว้เพื่อการนี้จริงๆก็โอเค
เออ อันนี้คือถือว่าเป็นการให้รางวัลตัวเองคือ spoil ตัวเองเต็มที่เลยทริปนี้
เต็มที่ค่ะใช่ใช่ก็กะว่าก็ไม่ได้มีใครไปด้วยอยู่แล้วเนาะเพราะเพราะพี่แมนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ว่างก็เต็มที่อยู่แล้วโอ้
ไม่มีใครห้าม
ไม่มีใครห้ามไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือโลกของฉันเลยอ่ะเออโอ้ยส่วนใหญ่ก็เอาจริงๆเป็นของที่ที่เราได้ใช้นะคือใบเตยเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยใบเตยจะคิดด้วยว่าใช้เวลางานได้หรือเปล่าอย่างเช่นรอบนี้ก็จะได้แบบพวกพวกไม่ได้ได้เป็นหลักๆกระเป๋าอะไรอย่างนี้หลักๆนะคะแต่จะได้พวกเอ่อ
เออ อืม
accessory ที่มันค่อนข้างแบบค่อนข้างที่เรามาใช้ในในงานได้ด้วยแล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบใบเตยชอบถุงน่องพวกเอามาใส่เวลาแบบเซ็กซี่ซี่ก็จะได้แบบถุงน่องของซูเปอร์แบรนด์ต่างๆคืออยากได้ของที่ไม่มีในประเทศไทยว่าอย่างนั้นเถอะที่หายาก
อืม อืม อืม
ที่ในประเทศไทยเราไม่ได้นำเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งประเทศอื่นจะมีหมดเราก็เลยได้ไปค้นหาแล้วก็เออเหมือนได้ตามหาสมบัติอะไรอย่างเงี้ยโอ
อืม เอ่อตาม้ล่า
ชอบชอบ
แต่ซื้อมาก็ขายไปเหมือนกัน
ขายไปของเรา
ขายไปใช่
เห็น
อืม
เห็นประกาศขาย
ค่ะ ใช่
เรามีอันนี้คือเราทำตั้งใจทำไว้อยู่แล้วหรือไงครับแบบซื้อมาขายไป
คือค่ะเอาจริงๆอะทำมานานแล้วด้วยหลายๆระบบมีทั้งใน ไอ จี แล้วก็ไลฟ์แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวกะหลังจากเนี้ยก็คือกะว่าจะตั้งร้าน
อืม
ไอ จี อย่างเป็นทางการประมาณหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าของเยอะมากๆจริงแล้วมีของที่จะขายเยอะมากแล้วที่ผ่านมาใบเตยไม่ได้โละเลยหลังจากแบบไลฟ์ไปเมื่อเกือบปีแล้วอะค่ะเออก็ไม่ได้โละเลยอันนี้ก็อยากจะจะขายจริงจังใน
อ๋อ อืม อืม
ไอ จี แล้วเพราะเอาจริงๆอะมันก็เป็นแบบรายได้ส่วนหนึ่งแล้วมันคือสิ่งที่เราชอบมันคือสิ่งที่เราเรียนรู้และศึกษามาพอสมควรว่าอันไหนได้กำไรอันไหนขาดทุนอันไหนควรจะขายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
จริงๆของสะสมไว้มีเยอะขนาด
โห เยอะมากค่ะ เยอะมากอืม
แล้วตัดใจยากไหมคะแต่ละขายแต่ละชิ้นอย่างเงี้ย
อืม
คือคือแต่ก่อนคิดว่าตัดใจยาก แต่นะวันนี้พอเราไปเที่ยวไหนแล้วเราซื้อใหม่มาตลอดเราก็ตัดใจได้ง่ายมากๆ
เออ
ด้วยความที่อยากได้เงินไปซื้อของใหม่
อ่า
คือใบเตยจะเป็นอย่างนี้คือซื้อขายแลกเปลี่ยนตลอด คือจะมีทริปไปไหนทีก็จะแบบเออมีอะไรที่แบบขายแล้วเราอยากได้อยากได้ไปซื้อใหม่อยากอยากได้เงินตรงนี้ไปซื้อใหม่
เออ
ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะของแบรนด์เนมเนี่ยเป็นสินค้าที่ใบเตยแบบพิสูจน์มาแล้วว่าซื้อขายออกง่ายที่สุดณวันนี้อืม
อืม อืมมีเจอพวกคอมเมนต์แปลกๆหรือคนที่เข้ามาซื้อกันแปลกๆบ้างไหมคะเตย
ไม่เลยนะคะจริงๆอะลูกค้าดีมากคือใบเตยเราเรามีฐานตรงนี้อยู่แล้วเราเราใช้ให้เขาได้เห็นจริงๆในแต่ละชีวิตประจำวันลูกค้าก็จะแบบ
อืม อืม
believe ใบเตยในในส่วนนี้ระดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยค่อนข้างคุยง่ายแล้วทุกคนรู้ว่าสินค้าที่เราซื้อทุกคนก็จะเห็นหมดว่าจากช็อปไหนจากที่ไหนคือไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะก็
อืม อืม ก็เห็นมีหลักฐานหมดอืม
ใช่ค่ะมีหลักฐานหมดแล้วเราก็เก็บอุปกรณ์ทุกๆอย่างไว้ครบทั้งหมดถุงผ้าถุงกระดาษนะคะ
อ่า อืม
เอ่อสลิปต่างๆเนี้ยต้องมีไว้ทั้งหมดคือเราแบบมีความรู้ตรงนี้พอสมควร
อืม มี เออ เออ
โอ้ยเรื่องต่อราคาเนี่ยหายห่วงตั้งแต่คนใกล้ตัวยันไกลตัวแต่ว่าเราก็เอาจริงๆอะไปเตยลดให้นะคือเอาเราอยากขายเราอยากปล่อยอยู่แล้วอะเราคือแม่ค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เอาตามเห็นสมควรเลยว่าโอเคอันนี้ฉันปล่อยให้ได้ก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ เออ อืม เออแต่ว่าไม่ได้เอามาแบบขายเก็งกำไรคือแบบขายเป็นยูสมือสองอะไรอย่างนี้
ไม่เลยคือเอาจริงๆแล้วถ้าไม่ใช่แบบแบรนด์ที่เป็น
อืม
Hermes หรืออะไรอย่างนี้จริงๆเนี่ยก็ก็แทบจะไม่ได้กำไรเลยทุกอย่างขาดทุนแล้วเราก็ขายปล่อยตามสภาพการใช้งานจริงๆแล้วก็ คือปล่อยถูกนะสำหรับใบเตยมีแต่คนบอกว่าเออพี่ใบเตยขายถูก
อย่างนี้เวลาเราใช้เราต้องระมัดระวังไหมคะแต่แบบอุ๊ยเดี๋ยวเป็นรอยเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
ระมัดระวังมากค่ะคือยิ่งรู้ว่าเราซื้อมาเพื่อต่อไปเนี่ยซื้อขายแลกเปลี่ยนก็จะต้องยิ่งระมัดระวังไม่ให้เป็นรอยขนแมวไม่ให้เป็นรอยขีดข่วน
อืม
ต้องเก็บกล่อง คือ คือเดี๋ยวนี้พอซื้อมาเนี่ยก็จะต้องถ่ายรูปไว้เลยเพื่อเวลาขาย
อืม อ่า
ทุกคนจะได้เห็นว่าอุปกรณ์ฉันครบจริงๆ ซื้อมาจากช็อปนี้จริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องต้องละเอียด
อืม
แต่ก่อนหน้านี้
ถือเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งของเราเลย
อืม
คือ เสริมบ้างไม่เสริมบ้างเนาะจริงๆอะตามอารมณ์แม่ค้าเลยเพราะว่าเพราะว่าใบเตยไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นคือเอาจริงๆอะอยากขายได้ทุกอาทิตย์มากๆเพราะว่าเราซื้อขายแลกเปลี่ยนตลอดแต่ว่าช่วงเนี้ยก็ครึ่งปีครั้งอะค่ะจริงๆแล้วแต่นี่กะจะเปิดร้านใน
เออ อืม
ไอ จี จริงๆแล้วเพราะเพื่อนก็มีมาฝากเยอะมากอืมแล้วแล้วนะวันนี้เราซื้อแม้กระทั่งแบบถุงน่องถุงมือ
อืม อืม เออ
กิ๊บติดผมคือมันอะไรเล็กๆน้อยๆเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออเออควรจะเปิดร้านที่เป็นจริงๆจังๆใน
อืม
Instagram อะจริงๆค่ะ
อย่างแต่ก่อนเนี้ยพี่ใบเตยก็โดนจับผิดเรื่องใช้ของปลอมอะไรอย่างเงี้ยมันมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้ไหมคะ
เออ
ไม่เลยนะ
เครดิต
คือคือใบเตยว่านะวันนี้เขาดูตามภาพที่ที่เราที่เขาเห็นมากกว่าในในระยะเวลาหลายๆปีที่เราแบบได้ซื้อของพวกนี้มาจริงๆแล้วเป็นของแท้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ คือลูกค้าจะแล้วณวันนี้คือโซเชียลมันทำให้อะไรที่ที่เป็น item ที่แบบ ดีๆ หรืออย่างที่ซูเปอร์สตาร์หลายๆคนใช้แล้วเรามาใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งขายดี
อืม อืม
อืมยิ่งแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย
เออ
เรื่องสลิปล่ะคะมีกลัวมากไหมคะว่าจะเจอสลิปปลอมอะไรแบบเนี้ยโอนเงินให้เราปลอม
อืม เออเออตอนแรกก็กลัวค่ะแต่ก็ไม่ไม่เคยเจอนะแต่ว่าคืออย่างใบเตยตอนขายเนี่ยเราก็มีทีมงานที่ละเอียดสี่คนกับเพื่อนอยู่แล้วอืมมีแอดมินที่อยู่ข้างหลังที่ค่อนข้างละเอียดค่ะ
อืม อืม เวลาเรามาขายเงี้ยเรากลัวไหมคะเตยว่าคนมองว่าแบบเรามาขายของแบบหาเงินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่เลยค่ะเราเราดีใจซะอีกเนาะที่ทุกคนได้ใช้ของของเราได้ใช้แบบของดีจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างใบเตยอ่ะเอาจริงนะวันนี้เราเราลูกค้าทุกคนรู้ว่าเราแบบโคตรรักษาของแล้วได้ของเราไปเนี่ยก็คือเหมือนใหม่จริงๆได้ feedback ที่ดีกลับมาตลอด
ไม่ใช่ว่างานน้อยลงหรืออะไรอย่างงี้
เหมือนก่อนหน้านี้มันมีเออมันมีข่าวคนเข้าไปคอมเมนต์ว่างานหดสิ
อืม
โอ้ย
อะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยค่ะไม่เลย
ค้ามาขายของเรา
คือ <laughs> คือณวันนี้นะแบบต่อให้ต่อให้เรางานหดหรือเราไม่มีงานอ่ะสิ่งตรงเนี้ยเราก็เป็นสิ่งที่เราอ่ะจับจ่ายใช้สอยได้ตลอดอืม
มีนอยหรือกระทบกับจิตใจเราบ้างไหมเวลาคนมาคอมเมนต์อย่างงี้
ไม่เลยค่ะอืมเรา
เออรับได้หมดแล้ว
ใช่เพราะเราคือทุกคนก็ซื้อนะไม่ใช่แค่เราแล้วทุกคนก็นำมาขายทุกคนก็ขายตามงานขายตามไลฟ์บางคนก็มีร้านคือไม่แต่ว่านะวันนี้เป็นสิ่งที่ดาราศิลปินทุกคนก็ทำกันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็มันเป็นอะไรที่ขายแล้วเราสนุกขายแล้วเราได้
อืม อืม อืม
enjoy กับแฟนคลับอะไรอย่างนี้ด้วยอืม
อืม อ่ะถามเรื่องวันเกิดบ้างที่พี่แมนแบบจัดให้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ดีค่ะเอาจริงปีนี้ก็จัดแบบเล็กๆเนาะไม่ได้แบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากอืม
เออ ไม่ได้ spoil อะไรเลยเหรอคะมี spoil ไหม
ไม่ได้ spoil ก็ก็คือแค่จัดงานให้ออกเงินให้ค่ะ
เออ เออเขา
เรา request ไหมคะว่า
ใช่
อืม
อยากได้อะไรแบบงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
แบบไหนยังไง
เอาจริงๆอ่ะก็ไม่ไม่เคยได้ได้ถามหรือว่าเราไม่เคยได้บอกอะไรนะแต่ว่าปีเนี้ยก็แล้วแต่พี่แมนก็ยื่นข้อเสนอเองว่าเออเดี๋ยวให้เงินค่าจัดงานละกันนะหนูแบบไม่ต้องเอาอะไรแล้วบอกแต่เราก็ไม่ได้อยากได้อะไรอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรที่แบบเอออยากได้เป็นพิเศษถ้าแบบปกติมีอยากได้เป็นพิเศษก็จะกระซิบก่อนหลายเดือนแล้ว
อ่า เออ เออ เออเออก็แสดงว่าเขาให้เงินก้อนมาเลยว่าอ่ะเอาไปจัด
ใช่ค่ะก็พร้อมโอนก็ให้โอน
เออ
ประมาณเท่า
<laughs> เออ
เป็นป๋าเป็นป๋าเลยใช่ไหมคะพี่แมน
ไหร่กัน
ไม่ถึงกับป๋าแล้วค่ะบางทีพอแบบว่าคบกันนานๆมันก็ง่ายๆเนาะอืม
อืม
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณไม่กี่บาทค่ะไม่ไม่ถึงแสนอืมใช่ค่ะ
เออ จริงๆปกติพี่แมนจัดให้เราอย่างนี้ทุกปีไหมคะหรือว่า
ไม่ปกติแบบใบเตยก็จัดเองนั่นนี่แต่แต่ปีนี้ก็แบบว่าก็ในเมื่อเขาก็คงเห็นว่าเออไม่ไม่เราก็มีทุกอย่างแล้วก็ออกเงินค่าจัดงานให้ละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม แล้วตัวเขาเองนอกจากค่าจัดงานคือไม่มีของขวัญพิเศษอะไรวันเกิดให้เลย
ไม่มีเลยก็คือคืออย่างพี่แมนอะเราก็บอกแล้วไม่ต้องมีเพราะว่าเขาเป็นคนที่ซื้ออะไรเนี่ยไม่เคยถูกใจเรา
เออ
อืมใช่
เอาเงินมาดีกว่า
ใช่ <laughs> จะอย่างนี้ดีกว่าแบบง่ายๆแบบเออเธอจ่ายนี่เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า เอออ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค อินเสิร์ตนะคะ
ใบเตยครับใบเตย
โอ้ยแหวนงอก
รูปนะครับ
แหวนงอกอีกแล้วแม่
อ่ะมอง อ่ะมองวิดีโอลูก
ไหนข้างในอีทาม
อ่ะมองวิดีโอเลย
ตรงนะ
ใบเตยมองแกรมมี่หน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก๋เดียวใช่ไหม
แกมี
เดี่ยวใช่ไหม
ใช่
ฮะฝั่งที่สอง อ่ะมีไหว อ่ะ หนูหลวงไก่ก่อนใช่ไหม หนูใบเตยก่อน ตามหลวงไก่มาก อ่ะมา
พี่เตยจ๋า
อ่ะเตย
จะลุกยัง